สวัสดีครับ ผมท็อปรับซื้อเหรียญเก่าแบงก์เก่านะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเหรียญ12สีอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าเก็บสะสมนะครับ ก็เหรียญที่ผมมานำเสนอวันนี้นะครับ จะเป็นเหรียญ12สีวาระ การประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปคครั้งที่ 11 นะครับ สำหรับเหรียญ10เอเปครุ่นนี้นะครับ มีจำนวนการผลิตเพียงแค่ 3 ล้านเหรียญเท่านั้นเองนะครับทำให้เป็นที่นิยมในกลุ่มของนักสะสมมากๆเลยนะครับผม ใครที่มีเหรียญหน้าตาวาระแบบนี้อยู่นะครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมแนะนำให้สามารถเก็บสะสมได้นะครับผม ราคาของเหรียญรุ่นนี้นะครับก็อยู่ประมาณหลักสิบปลายๆหลักร้อยต้นๆนะครับ อยู่ที่สภาพความสวยงามของเหรียญอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับพี่ๆที่มีคำถามเกี่ยวกับเหรียญรุ่นต่างๆ อยากให้ผมมาทำคลิปอธิบายว่าเหรียญรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่จำนวนการผลิตเท่าไหร่นะครับ สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันไว้ได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเกิดพี่ๆชอบให้ผมนำเหรียญรุ่นต่างๆ มาทำคลิปอธิบายแบบนี้นะครับ ผมรบกวนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ สวัสดีครับ